ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้ผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางนะครับหวยฮานอย2ตัวเด่นเน้นรูดนะครับ ในงวดประจำวันที่ 1 กันยายนนะครับพ.ศ. 2566 กับตัวเลขแนวทางเด่นที่ผมได้มานะครับ สำหรับเมื่อวานนะครับวันที่ 31 นะครับ สิงหาคมนะครับ ก็ไม่ทำ FC พี่น้องผิดหวังนะครับ ก็ส่งท้ายเดือน สิงหาได้อย่างสวยงามเลยนะครับให้เด่นอยู่ที่ 0 กับ 1 มิดด้ามนะครับ มาทุกนอยนะครับ สำหรับ 1 ก็มา 81 นะครับในรอบเฉพาะกิจนะครับ แล้วก็ 41 นะครับในรอบพิเศษแล้วก็ 51 นะครับตัวเจาะนะครับในรอบ ปกตินะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วย 91 นะครับรอบ VIP สำหรับ 0 ก็มา 04 นะครับตัวเจาะนะครับในรอบปกติหรือว่าหน่อยรัฐบาลนะครับมิดด้ามนะครับ ส่งท้ายเดือนสิงหาคมได้อย่างสวยงามเลยนะครับ ขอแสดงความดีกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ได้ตัวเลขเด่นมาแล้วนะครับ ก็มาชมกันเลยนะครับ กับตัวเลขเด่นที่ผมได้มานะครับ เลขเด่นที่ผมได้มาสายวิ่งสายรูดเน้นรูด0กับ4นะครับเพื่อความชัวร์นะครับสำหรับ0ก็จะมี 01 นะครับ 02 03 นะครับ 06 นะครับ เจาะ 4 คู่นะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับเพื่อความชัวร์สำหรับ 4 ก็จะมี 04 นะครับ 41 45 แล้วก็ 48 นะครับ เจาะ 4 คู่เช่นกันนะครับสำหรับ 3 ตัวนะครับก็จะมี 404 560 071 นะครับ แล้วก็ 405 นะครับ 843 นะครับสำหรับเบิ้ลกันให้ 4 คู่นะครับจะมี 00 44 11 แล้วก็ 33 นะครับสำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำวัน ที่ 1 นะครับ วันศุกร์ที่ 1 นะครับ กันยายนนะครับพ.ศ. 2566 สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ FC พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe กดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้แอดมินขอขอบคุณทุกไลค์นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามสำหรับวันนี้แอดมินคิมพาแล้วก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยนะครับ ผมสวัสดีครับ